คูณมาเรื่อยๆสิคะอ้าคูณมาแล้วโอ้โหแตกมา1นึ่งแตกมาหมื่นแคำเตือนคลิดนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะกลัสมาีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่ในช่องลิชีพปังๆอีกแล้วเหมือนเดิมคะ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะคะ การดวลล่าค่าหัวสุดวายเออเกมคาวบอยนะคะเป็นครั้งแรกที่ริชชี่จะมาเล่นเกมนี้นะคะอามาดูกันนะคะพกงบมาสามพันบาทแค่นั้นเองก็ยังอยู่ในค่ายพีีอีกแล้วไม่ไปไหนนะคะค่ายนี้แจกหนักแจกจริงแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะแจกเหมือนเกมเอื่นๆที่ริชชี่เล่นหรือเปล่านะซื้อสปินไป,ไปเลยโอ๊ยซื้อสปินไปเลยนะคะสามพันบาทเออ หมุนไปเรื่อยๆนะคะอ้ามาแล้วคูณไปรับแปดนะคะรอบนี้รู้สึกเหมือนจะรู้สึกเหมือนจะได้เงินนะคะวันนี้เออลินลล้นรัวลิ้นรัวแล้ววันเนี้ยคูณมาเรื่อยๆสิคาอ้าคูณมาแล้วโอ้โหแตกมาหนึ่งมืนแตกมาหมา 1, ื่นแปดเงินรางวัลก็โตวรวมมาแล้วนะคะปั่นไปแค่สามรอบเองนะคะทุกคนคะ่ะ อ่าบวกมาแล้วเหมือนเก้าเลิศไหมล่ะโอ้โหคูณไปเรื่อยๆสิจ๊ะพี่คูณไปเรื่อยๆสิคะพี่จา๋าหมดรอบนี้ก็คือถอนนะคะหมดฟีเจอร์รอบนี้ก็คือถอนนะจะมาอีกหรือเปล่าจะมาอีกหรือเปล่าอนี้มีโอกาสลุน้นมีโอกาสลุน้นเข้าไม่เข้าค่ะรอบนี้โอ้โหมีโอกาสลุ้นเรื่อยๆ ไปเต้นตุบตับตุบตับโอ้โหคูณมาแล้วสามสิบสองเดอ้อรอบนี้คูณมาหกสิบสีทุกคนจะ๊ะเงินรางวัลก้อนโตได้มาอีกหนึ่งพตอนนี้ได้กำไรมาแล้วหมื่นกว่าอ่าสุดสีสุดปังสุดเลิศ วันนี้ไม่ถอนไม่ได้นะคะซื้อรอบแรกแตกเลยจ้าเออเลิศเลิศเกมนี้ถือว่าเลิศนะคะทุกคนคะ่ะเงินรางวัลรวมได้มาเท่าไหร่เอ่ยเงินรางวัลรวมได้มา2องหมื่นเอ็ดนะคะลิชี่ก็ขอพักก่อนนะคะขออนุญ,ญาตออกไปถอนตังก่อนเดอ้อโอ้โหฟังมากค่ะวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าคะ่ะบ๊ายบาย